ใครที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งาน ในนี้อาจจะตอบโจทย์ท่านได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น 4 ประตู 2 ประตู หรือตอนเดียวครับ สนใจเข้าไปดูรายละเอียดในคลิปกันได้เลยครับ มาเริ่มดูกันที่กระบะ Toyota Mighty-X ครับ รถปี 1996 เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดา รถเดิมๆ เครื่องดีไม่มีไอ ไม่มีควัน พวงมาลัย power แอร์เย็น ช่วงล่างดี คัสซีสวย มีประกันภัยชั้น 3 ครับ พร้อมขับใช้ทางไกลได้ ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารพร้อมโอน คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 48,000 บาทครับ ดูจากรูปแล้วเบาะภายในก็จะเย็นหน่อยนะครับ ก็ตามราคาครับ ก็ไปต่อรองกันดูครับ เพื่อที่จะเอานำไปปรับปรุงซ่อมแซมดูแลรถอีกทีหนึ่งครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันครับ ไปดูรถตรวจสอบรถให้เรียบร้อยก่อนโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนะครับ รถอยู่จังหวัดอยุธยาครับคันนี้ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ Nissan Big M จอโค้งครับ รถปี 1996 เป็นเครื่อง TD27 ดีเซล เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power แอร์เย็นเจี๊ยบ เครื่องดีนิ่งเงียบมาก ไม่ไอ ไม่ดัน ไม่ควัน คัสซีสวยไม่มีผุ สีสวย เอกสารพร้อมโอน ภาษีกันยาปี 67 ครับ รูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนเลยครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันครับ ไปดูรถตรวจสอบรถให้เรียบร้อย ต่อรองซื้อขายโอนเงินกันที่หน้ารถนะครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 69,000 บาทครับ รถอยู่จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านไหนอยู่ใกล้แถวนั้นก็แวะไปดูรถครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ มาดูกระบะ Isuzu D-Max 2005 รถปี 2010 กันครับ คันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ เครื่องดีเซล เกียร์ธรรมดา เครื่องดีเงียบ ขับทางไกลปกติ เกียร์ช่วงล่างปกติ สียังดี แอร์เย็น ภายในยังสวย เอกสารครบพร้อมโอน ภาษีปี 67 เจ้าของเขียนไว้ว่าลดได้ไม่เยอะนะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ก็คือ 99,000 บาทครับ ก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนนะครับ มีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไง แล้วก็ขอดูเล่มครับ ดูรายละเอียดในเล่มเสร็จแล้วก็ไปดูรถกันครับ ไปดูรถตรวจสอบรถให้เรียบร้อย ค่อยต่อรองทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถครับ คันนี้อยู่แถวบิ๊กซีสุขสวัสดิ์สมุทรปราการ ท่านไหนสนใจก็แวะไปดูรถครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปได้เลยครับ กระบะ Isuzu D-Max 2.5 DI 4 ประตู รถปี 2003 ครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 DI Turbo แปลงปั๊มสายแล้ว เกียร์ธรรมดา สีสันตามสภาพ หน้าหลังเดิมไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี คัสซีสวยเดิม ไม่มีผุไม่มีดาม กระบะสวย หลังคาแคริบอยลงเล่มพร้อมใช้งาน ล้อแม็กสวยๆ ยางดี4เส้น ยางอะไหล่อุปกรณ์อยู่ครบ แอร์เย็น เครื่องเสียงมีฟัง ภายในสะอาด กระจกมือหมุนครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ รถสวยพร้อมใช้เล่มเอกสารพร้อมโอน คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 98,000 บาทครับ รถอยู่บางใหญ่นนทบุรี สนใจก็แวะไปดูรถครับ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยก่อนโอนเงินกันนะครับ ต่อรองกันที่หน้ารถนั่นแหละครับ ท่านไหนต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดูกระบะ Isuzu D-Max Platinum Spark EX 2.5 DDI รถปี 2009 กันครับ เป็นเครื่องดีเซล Common Rail 2.5 Turbo Inter โรงงาน เกียร์ธรรมดาครับ พวงมาลัย Power กระบะสวยมีแม็กไลเนอร์ มีคอกสแตนเลสพร้อมใช้งาน เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี คัสซีสวยเดิมไม่มีผุไม่มีดาม สีสันรถตามสภาพ หน้าหลังเดิมไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ล้อเดิมเสริมแหนบพร้อมบรรทุก ยางดี4เส้น ยางอะไหล่อุปกรณ์อยู่ครบ ภายในสะอาด กระจกมือหมุนครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ แอร์เย็น เครื่องเสียงมีฟัง ภาษีปี 67 ครับ คันนี้ รถสวยพร้อมใช้เล่มเอกสารพร้อมโอน คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 98,000 บาทครับ ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถกันนะครับ คันนี้เป็นเจ้าของเดียวกันกับคันเมื่อตะกี้ครับ Isuzu D-Max 2.5 DI ครับ รถอยู่บางใหญ่เหมือนกันครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเหมือนกันครับ มาดูคันสุดท้ายกันครับ กระบะ Mazda Fighter เป็นแคปเปิดได้นะครับ คันนี้รถปี 2005 เครื่องดีเซล เครื่องดีไม่ไอ เกียร์ธรรมดา ช่วงล่างแน่น แอร์หนาว ตัวรถบางๆ ตะเข็บเดิมๆ สีสวยภายในสวยสะอาด ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารครบโอน ราคาต่อรองได้ครับ เจ้าของระบุไว้ ราคาที่เปิดไว้ก็คือ 69,000 บาทครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นก่อนเลยนะครับ ขอในที่สว่างสว่างนะครับ เจ้าของถ่ายรูปมาในที่ร่มมันมืดหน่อยหนึ่งครับ ดูรายละเอียดของรถผ่านวิดีโอคอลแล้วก็ขอดูเล่มผ่านวิดีโอคอลครับ หลังจากนั้นค่อยไปดูรถตัวจริง ตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ต่อรองราคากันให้ดีค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนั่นแหละครับ รถคันนี้อยู่มหาชัยสมุทรสาครครับ ท่านไหนสนใจก็แวะไปดูรถครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมสำหรับรถคันนี้ ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ ช่วงบอกทริค ผ้าคลุมเบาะในรถยนต์ เราจะมาคุยถึงเรื่องนี้กันครับ ในแง่ของผู้ใช้รถเนี่ยครับ เขามีผ้าคลุมเบาะไว้ป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับเบาะ หรือว่าถ้าเบาะมีความเสียหายอยู่แล้ว อาจจะไม่เยอะก็คลุมไว้เพื่อป้องกันไม่ให้มันลามไปเยอะและลามอย่างเร็ว หรือไม่ก็ปกปิดความน่าเกลียดของเบาะ นี่คือในมุมของผู้ใช้นะครับ ส่วนในมุมของผู้ขายรถครับ เขามีไว้ก็อาจจะปกปิดเบาะที่เสียหายไม่ให้เห็นชัดเจนนะครับ แต่มันก็อาจจะเป็นผ้าคลุมเบาะที่ติดมาตั้งแต่ผู้ใช้ใช้รถแล้วเอามาขายต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ดังนั้น หน้าที่ของผู้ซื้ออย่างเราๆเนี่ย ก็คือขออนุญาตผู้ขายถอดผ้าคลุมเบาะออกดูเพื่อที่จะได้รู้ว่าสภาพต่างๆของเบาะจริงๆแล้ว อยู่ในสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าหากมีการเสียหายอันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะนำไปขอต่อรองราคากับผู้ขายได้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยครับ